ช่องรักกันทอสวัสดีครับคลิปนี้เป็นแนวทางหลาวพัฒนาของเจฟฟองเบียงวดวันที่4กันยายน2567แนวทางหลาวพัฒนางวดนี้วิ่งรูดเจอก91 9าและ94เม็ดเดียว90ชุด3ตัว609 891และ594ชอบเลขตัวไหนยอย่าลืมตัดเล่นนะครับแนวทางโดยเจฟองเบียเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเลขมีเข้ามีหลุดชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ขอให้เฮงเฮงปังๆถูกวรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววันถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องรักขังทองด้วยนะครับสวัสดีครับ